ความจำที่หายไป ปริศนาของเต๊ะ ศตวรรษ เต๊ะ ศตวรรษกำลังสูญเสียความจำอย่างรวดเร็วจนต้องไปพบแพทย์และโพสต์รูปยาอัลไซเมอร์ระยะแรก หน้าหลัก เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช กระไลน์ ดอท คอม สแลช เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช กระไลน์ ดอท คอม สแลช บันเทิง เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช กระไลน์ ดอท คอม สแลช เอนเตอร์เทนเมนต์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช กระไลน์ ดอท คอม สแลช เอนเตอร์เทนเมนต์ ดารา เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช กระไลน์ ดอท คอม สแลช เอนเตอร์เทนเมนต์ สแลช สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ สแลช สตาร์ท เท่ากับศูนย์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช กระไลน์ ดอท คอม สแลช เอนเตอร์เทนเมนต์ สแลช สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ สแลช สตาร์ท เท่ากับศูนย์ เต๊ะ ศตวรรษเศรษฐกร ศิลปินดังที่เคยเป็นนักร้องและนักแสดง ได้โพสต์บน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของเขาว่าเขากำลังสูญเสียความจำอย่างรวดเร็วจนต้องไปพบแพทย์และโพสต์รูปยาอัลไซเมอร์ระยะแรกที่เขาต้องทาน อยู่ดีๆก็ความจำหาย จำหน้าคนไม่ได้ และนึกไม่ออกว่าจะพูดอะไร เขาเล่าเรื่องราวของความจำที่หายไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งทำให้เขาต้องไปพบแพทย์และตรวจรักษา เขาเผยว่าอาการนี้เกิดขึ้นมาสักพักแล้ว แต่มันกลายเป็นเรื่องร้ายขึ้นเมื่อประมาณสองเดือนก่อน เมื่อเขาสังเกตเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เขาต้องกังวล ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของอาการที่เขาเรียกว่า ช่างแม่ม แต่ในความเป็นจริง มันเป็นการเตือนให้เขาเริ่มสนใจในสุขภาพของตัวเอง ผมเริ่มพูดผิดๆ คิดชื่อได้ช้า และทุกอย่างดูช้าๆขึ้น เขาเล่าแม้ว่าเขาเคยเป็นคนที่คิดเร็วและนึกเรื่องได้อย่างรวดเร็วแต่ตอนนี้ การนึกชื่อนักแสดงหรือเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับหนังก็กลายเป็นเรื่องยาก จุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาตัดสินใจไปพบแพทย์คือเมื่อเขาจำหน้าช่างที่มาทำบ้านไม่ได้แม้ว่าเขาจะเคยเจอกันมาหลายครั้งและเขาเคยเป็นคนที่จำหน้าคนได้ดี เขาเล่าเรื่องราวที่เขายืนงงหน้าช่างแอร์ที่มาทำบ้านแต่ไม่สามารถจำได้ว่าเขาเคยเจอกันมาก่อนและเมื่อภรรยาเล่าเรื่องราวเหมือนกันให้ฟังเขาจึงตัดสินใจไปตรวจที่โรงพยาบาล การตรวจทางการแพทย์แสดงให้เห็นว่ามีปัญหาในส่วนของการคำนวณและความจำซึ่งเขาต้องทำการตรวจเต็มอะไรเพื่อตรวจสอบสมองผลการตรวจแสดงว่าสมองของเขายังสมบูรณ์และไม่มีปัญหา เขาเล่าในบทความว่าการลืมลืมอะไรอะไรมันก็ดีที่ไม่ต้องเสียใจกับเรื่องราวที่ผ่านมาแต่เขาขอให้คนอื่นอย่าเสียใจหรือโกรธกับเขาถ้าหากเขาลืมไปจนถึงขั้นที่เขาต้องโพสต์ขออธิษฐานสำหรับครอบครัวของเขา เขายังกล่าวว่าการเปลี่ยนแปลงในครอบครัวไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เขาเชื่อว่าความรักจะนำพาครอบครัวของเขาไปสู่ทางสำเร็จ แต่ที่น่าสนใจคือจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาถัดไปจะเป็นการตรวจสอบเพิ่มเติมหรือการรักษาอย่างไรมีผู้คนหลายคนที่เคยสูญเสียความจำและกลับมาแบบไม่เต็มที่จะเป็นเช่นนี้กับเขาหรือไม่อนุญาตให้คุณแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็น